วันนี้ตอนนี้ปู่มหามุนีมาแล้วนะคะ เตรียม3สลึงพร้อมนะคะสิ
ฮะ
เจ้าอยู่สีอะไร
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เจ้าอยู่สีอะไร
พ่ออยู่สีแดง
และเนี่ยมันสีอะไร
สีนี่ไงสีแดง
โอ้
สีแดงแหม
ยเดี๋ยวค่อยเปิดแม่
สวัสดี
ค่อยเปิดหน่อยดิฮะค่อยก็สีแดง
พ่ออยู่สีแดง สี
ตายตาย
นี่ไงสีแดง อาการเกิดค่ะ
อาการเกิดแล้วปู่
สวยกว่านั้นอีก
เหรอ
สีแดงนะคะวันนี้เราอยู่สีแดง
ปู่อย่า
ไม่แดงมาแดงไว้ก่อนนะคะ
ปู่จะทำอะไรเกรงใจลูกหน่อยเด้อ พ่อนี่เด็กพ่อนี่อะไรเนี่ยพ่อเติมพลัง กินแกงเขียวหวานดิ แกงเขียวหวานแล้วอ่ะพ่อลองกิน กับไข่ต้มอร่อย
ขากล้องอ่ะ
นี่ค่ะกล้องแต่โทรศัพท์เอ้ยไว้ไหนไม่รู้ โทรศัพท์ไม่ได้มา อะไรนะ ปาด มันเป็นไรมดขึ้น ปาด เปิดเร็ว มดมาเต็มเลย ปาด สงสัยจะเป็นเบาหวานเนาะเครื่องเสียงเนาะ
เออมันเนี่ยมันแดดอะไรเนี่ย
ฮะ
บอกว่าน้ำมันปลาอะไรเนี่ย
มันประปานไหนบ่ มันคักบ่โพดบ่ พี่ต้ามีน้ำแข็งหรือเปล่าที่บ้านลงน้ำแข็งไว้ สวัสดีค่ะ โอ้น้ำแข็ง ไปขับรถเอาที่บ้านมีอยู่กระสอบนึงอ่ะ
เหรอ ครับผมได้ เพราะว่าเมื่อกี้บอกแม่มาต่อยว่าถ้ารถน้ำบอกพี่พงษ์ว่าถ้ารถน้ำแข็งมาให้
เนาะ แปะของหนูมาก่อนเลยเพราะเดี๋ยวคนมาได้มีกิน เอื้อยก็ลืมใส่รองเท้าผ้าใบมาเนาะ ไม่เป็นไร ท่านบรรยากาศเนาะ ของงานนะคะ บอสสีอะไรอ่ะ อ๋อบอสอยู่สีเดียวกับหนู
เจ๊นัทเป็นดรัมเมเยอร์ใช่ไหม
เราสีเดียว อ๋อค่ะหนูจะถือธงก่อน
ของพี่เสียนะคะ
สีแดง
สีแดง
ไม่เราต้องทำความรู้จักกันไว้ก่อน เราต้องทำความรู้จัก
แม่เป็นดรัมเมเยอร์มือหนึ่ง
บอ เดี๋ยวเราทำความรู้จักแล้วเราก็รูด
พี่นัทอยู่ไหนบ่าวเบียร์
เราก็รูดเราต้องรูดนะ
ไม้คทาที่เป็นรูปประหลัดขีกน่ะพี่นัทบอกว่าจะถือแบบนั้น
อะไร
รู้จักไม้คทาไหม
อันนั้นมันประหลักขีก
ดรัมเมเยอร์เขาต้องมีไม้คทา
บอ ค่อยถือธง เดี๋ยวบอสใครจะถือคบเพลิง
คบเพลิงเป้า
รู้สึกว่าจะผอมลงไหมเนี่ยเยอะนะเนี่ย
หอมเหรอคะ
พี่เอาเนื้อหนูไปบ้างไหม
งานเยอะไหมคะ
ฮะเอาเนื้อหนูไปบ้างไหมหนูกินโลลีอาลดไปได้แค่10 กิโลเลิก
โอ้ย
เลิก
ก็เบาเนื้อเบาตัวได้เยอะเลยค่ะ
ลด เบาเยอะเบาเนื้อเบาตัว
เมื่อกี้หนูว่าจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวหนูหิวข้าวบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่นัท
เฮ้ยนี่ อันนี้ฝีมือหนูกินก่อน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่นัทไปเขาบอกพี่นัทอยู่ไหนพี่นัทอยู่นู่น
นี่ พี่นัทอยู่นี่แหละนี่
สีเขียว
อ้าว
โอ้ยนี่ไงเกรงใจเดี๋ยวรอกินพร้อม
อันนี้ฝีมือหนู
สีเขียวนี่มีตัวเต็ง
อันนี้ฝีมือหนู
ตัวเต็งเยอะมากเลยสีเขียวนะทุกคนเนาะ
หอมไหม โบ ฝีมือหนู
พ่อเปานะ ป้าแตนนะเป็นหัวหน้าทีมนะ
กินก่อนก็ได้นี่ไม่ต้องรอเที่ยง
หัวหน้าทีมสีเราใช่ไหม
พ่อ หนูไม่เชื่อหรอกว่าพ่อแดงทั้งตัว
หัวหน้าทีมสีแดงเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
ไม่เชื่อ
ไปทำการบ้านมายัง โอ้ทำเรียบร้อยแล้วนะ
ในเป๋านี่มีของขลังให้ลูกให้หลานไหมปู่มีอะไรให้หนูสักอันไหม
ปูสีไหนปู แม่หนูขอแม่สี
กอดไว้ทำไมลูกบอลเนี่ย
กลัวลุงโจ้ลูกบอล
ฮะ
ลุงโจ้จะลูกบอลไปสูบน้องตาลไม่ให้
เหรอ
มาจะแต่งหน้าผีกันมาด้วยนะคะโอ้ยไม่ใช่วันฮาโลวีนนะคะ
ขอบคุณมันอยู่ไหน
อยู่บนบ้าน
โอ้ตายแล้วโดนผัวด่าใช่ไหม โทรศัพท์ไม่ทำ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะนี่ก็คือภาพบรรยากาศงานเนาะเดี๋ยวพี่นัทขอเปลี่ยนซิมแล้วขึ้นไลฟ์นะคะขอบคุณนะคะ